ไอจีทำอะไรกินวันนี้นี่
ตำมะคุ้งตำมะคุ้ง
<laughs> ตำหมักหุ่งว่าซั่น ตำหมักหุ่งกับ ทอดปลาทูครับมื้อนี้ ปลาทูสองตัวเข่งจักบาทนี่ครับ
ห้าสิบบาท
ป๊าดปลาทูห้าสิบบาทพี่น้องได้สองตัว โอ้โห กำลังสิทอดครับเอากระทะดำขึ้นแล้วครับ ง่ายๆครับมื้อนี้กินแบบ ง่ายที่สุดครับ ข้าวเหนียวเขาก็ตำบักหุ่งทอดปลาแล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจีกำลังบรรเลงปรุงเครื่องอยู่ครับ เมนูบ้านๆทานที่ไหนก็อร่อยทานง่ายๆครับ ครัวแอมครับ <laughs> ครัวหลังบ้านครับ <laughs> ครัวน้อยๆครับ อยู่ตามภาษาครับสองเท่ากับยาย สีทาสีสันน่าทานมาก น้ำลายไหล เอาสิทอดปลาทูต่อครับ เรียบร้อยครับลงครกครับ โอ้โหสีสัน ไหนมาซิมก่อนดิ จุจุครับ อร่อยมาก นะครับ <laughs> ทอดปลาทูต่อครับ นี่ครับอันนี้ ต้มไข่ครับ ไข่อันอยู่หลังบ้านแอมครับไข่ไก่อารมณ์ดีครับ เลี้ยงไว้ก็ได้กินไข่คู่มือพี่น้องเลยมื้อละห้าหน่วยหกหน่วย ต้มไข่ยายจี้เพิ่นว่าเปลี่ยนแผนปลาทูครับ ปิ้งว่าซั่น <laughs> ต้มไข่แล้วก็ปิ้งปลาทูต่อครับ นี่ครับ ปลาทูยายจี้ครับ เปลี่ยนจากทอดมาเป็นย่างครับโอ้โหคุณนะครับ นี่ครับปิ้งปลาทูครับอ่าสีแซ่บก้นทอดอยู่ครับ <laughs> ข้าวเหนียวร้อนๆครับวันนี้หิวข้าวแห้งครับ เมื่อยพี่น้องเลยที่กินเนี่ย ฝีมือยายจี้ครับ ฝีมือยายจี้ว่าซั่นปลาทูอันโอ้ฮ้อนฮ้อน ร้อนๆเลยครับ ปลาทูตัวบางง่ายครับ ร้อนๆครับ หุ่งกับเผ็ดๆ อืมครับ ครับปลาทูแซ่บที่สุดคือหัวมันครับ ใครได้กินหัวปลาทูเนี่ยครับเหรอครับ กรอบ อืมกรอบๆครับ อืมปลาทูไม่มันนะเอ้ยไม่เค็มมัน อืมยอด โอ้ แซ่บครับน้องเอ้ย อ้ายตำหุ่งกับปลาทูครับ นี่ครับคำนี้โจ๊ะๆครับ แซ่บหลายพี่น้อง